สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่นกจะมาทำ อดอกข่ามะลิ ให้ดูนะคะว่าวิธีทำมันทำยังไง อันนี้ค่ะ ดอกข่ามะลิ อันนี้พี่นกจะใช้มะลิไซส์จิ๋วนะคะ ไซส์จิ๋วของพี่นกก็คือมันจะเล็กกว่า วงของ เอ่อเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เล็กน้อยนะคะ อันนี้ อันนี้พี่นกจะทำทำเป็นทรงดอกแหลมนิดๆนะคะ เวลาทำเป็นดอกข่ามะลิแล้วมันจะออกมา ค่อนข้างสวยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะ ว่าทำยังไง อย่างแรกนะคะ พี่นกจะเริ่มต้นด้วย ดอกมะลิที่ เล็กกว่าเพื่อนนะคะ ไว้ข้างบนหรือแหลมกว่าเพื่อนไว้ข้างบน แต่ถ้ามันเป็นไซส์เดียวกันทั้งหมดก็ไม่เป็นไรนะคะ ได้เหมือนกัน นะคะ วิธีเริ่มก็คือเริ่มจากดอกแรกจะต้องอยู่สูงกว่าเพื่อนนะคะ แล้วดอกถัดมา เราก็จะลดหลั่นลงมาอย่างนี้นะคะ อ่า ถามว่าแล้วพี่นกใช้อะไรติดนะคะ พี่นกใช้กาวลาเท็กซ์ติดค่ะ อ่า บางคนอาจจะใช้ปืนกาวก็ได้นะคะ แต่สำหรับดอกพี่นกเนี่ยมันใช้ปืนกาวไม่ได้ เนื่องจากว่าดอกพี่นกเนี่ยจะทำในสไตล์ของเอ่อที่ดอกจะค่อนข้างมันเงานะคะ เวลามันติด ปืนกาวมันจะไม่สามารถติดได้ กาวมันจะไม่อยู่บนพื้นผิวนะคะ มันจะลื่นหลุดออกหมดนะคะ พี่นกก็เลยใช้กาวลาเท็กซ์แล้วก็เนื่องจากว่าตัวดอกของเราเนี่ยมันมีกาวลาเท็กซ์เป็นส่วนผสมที่ทาเคลือบอยู่แล้ว เวลาเราเอากาวมาแต้มเนี่ยมันก็จะติดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ อ่า เดี๋ยวพี่นกเริ่มทำให้ดูนะคะ นะคะ พี่นกก็จะทา ป้าย ที่ดอกที่คอดอกแล้วก็ขึ้นไปถึงตัวดอกนิดนึงนะคะ ที่เราต้องขึ้นไปถึงตัวดอกนิดนึงก็เพราะว่า อ่ามันจะได้ ติดดอกถัดไป ได้สูงขึ้นนิดนึงนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ลักษณะการติดก็จะ เหลื่อมๆกันประมาณขนาดนี้ แล้วก็ถ้าเราทากาวที่ก้านลงมาด้วยนะคะ แล้วเราก็บีบก้านของเราเนี่ย ให้เข้าไปแนบ ดอกมันก็จะยิ่งติดสนิทยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าดอกใครทากาวไว้แล้วเนี่ย แล้วเวลาเรามาทากาวซ้ำอีกทีเนี่ย มันจะติดง่ายมาก เห็นไหมคะ มันจะติดง่ายมาก นะคะ โอเค แล้วเราก็ติดดอกถัดไป จนรอบเลยค่ะ ชั้นแรกของพี่นกก็จะเป็นดอกเดียว ชั้นที่สองของพี่นกจะมีด้วยกัน ห้าดอกนะคะ วิธีการติดก็ติดวนไปเรื่อยๆ ถึงแม้เราจะติดวนไปเรื่อยๆก็จริงนะคะ แต่เราต้องดูระดับความสูงของแต่ละดอก ให้เท่ากันด้วยนะคะ วิธีการทากาวดอกถัดไปก็คือทาที่ดอกหลักก่อน แล้วก็แต้มไปที่ดอกข้างๆ แล้วก็ก้านข้างๆนิดนึงนะคะ ใช้กาวไม่ต้องเยอะนะคะ นิดหน่อย ติดลงไป รักษาระดับนะคะ ให้เป็นระดับเดียวกัน ให้ดอกอยู่ในระดับเดียวกัน จนรอบ คอดอกของดอกเดี่ยว บีบก้านเข้าไปค่ะ ให้มันสนิทกับ กับก้านอื่น ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆทำมะลิของเพื่อนๆเนี่ย แล้วคอดอกหนา นะคะ ควรจะเอาคอดอกหนาน่ะ ไว้เป็นดอกแรก แล้วก็คอดอกนิ่มๆ เห็นไหมคะ ไว้เป็นดอกถัดไป เพื่ออะไร เพื่อที่จะได้กดก้านให้แนบสนิทกับก้านอื่นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าดอกที่เราเอามาทำ รอบ รอบๆดอกหลักดอกแรกเนี่ยค่ะ มันเป็นก้านแข็งอ่ะ มันจะทำให้เราบีบเข้ากับดอกอื่นได้ค่อนข้างยากนะคะ เดี๋ยวพี่นกจะติดให้ดู จนครบ อรอบดอกแรกนะคะจำนวนชั้นแรกมีหนึ่งดอก ชั้นที่สองจะมีห้าดอกนะคะ เดี๋ยวติดให้ดูครบแล้วเดี๋ยวมาให้ดูอีกทีนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ พี่นกติด ครบห้าดอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ในชั้นที่สองนะคะ เห็นไหมคะว่าการติดของพี่นกเนี่ย ระดับของดอกในชั้นที่สองจะต้องเท่ากันนะคะ จะต้องเท่ากัน ถ้ามันไม่เท่าเราก็ต้องจัดระดับให้มันเท่ากัน เพื่อที่ว่าเวลามันเป็นทรงขึ้นไปมันจะได้เรียงลำดับกันสวยนะคะ เอ่อมีเพื่อนถามว่าพี่นกถ้าเกิดว่าหนูไม่ใช้กาว หนูใช้ด้ายพันรอบดอกได้ไหม แทนกาวถามว่าได้ไหมก็คือได้นะคะ แต่ว่าข้อเสียของการใช้ด้ายพันก็คือ ถ้ามะลิคุณเป็นมะลิเงาเงาสไตล์พี่นกเนี่ย คุณใช้ด้ายพันแล้วเนี่ยค่ะ ด้ายมันจะลื่นนะคะ ในการจัดทรงดอกมันจะค่อนข้างยาก แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าคุณใช้ด้ายมัดเนี่ย ดอกมันแทนที่มันจะแนบติดกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ เวลาคุณใช้ด้ายมัดลงไปเนี่ย แล้วคุณบีบดอกมันอาจจะเผยออกมาอย่างนี้ได้นะคะ ดอกมันจะไม่แนบกับชั้นที่เราต้องการ ก็คือชั้นบนของมันดอกมันจะไม่แนบ เพราะว่าเราใช้แรงกดเห็นไหมคะ แรงกดจากด้าย สมมติเนี่ยนี่เป็นด้าย ดอกมันก็จะเผยออกมาอย่างนี้ ซึ่งความสวยงามก็ก็อาจจะลดน้อยลงไปนิดนึง แล้วอีกอย่างหนึ่งของการใช้ด้ายก็คือ ถ้าสมมุติว่าคุณใช้ด้ายแล้วดอกมันเผยอดอกมันไม่แนบกันแบบนี้เนี่ย เวลานั้นนะคะ มันจะมีช่องว่างระหว่าง ระหว่างดอกตรงนี้ นะคะ จะทำให้คุณเห็นด้ายที่คุณพันไว้แล้วมันจะไม่สวยงามนะคะอย่างชั้นนี้ก็เหมือนกันถ้าสมมุติว่าใครที่ทำตัวขั้วชบาเนี่ยห่างเห็นไหมคะยังมีรอยห่างอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่ามันใช้ด้ายพันเนี่ยมันจะเห็นชัด ว่ามันจะมีด้ายอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันจะเกิดความไม่เรียบร้อยมันดูเหมือนไม่เรียบร้อยแล้วก็ดูไม่สวยงามเพราะฉะนั้นการใช้กาวลาเท็กซ์จะค่อนข้างดีกว่านะคะอ่ะทีนี้ถ้าเราทำจนครบสี่ชั้นแล้ว อันนี้ได้สองชั้นนะคะก็คือชั้นแรกหนึ่งดอกชั้นที่สองห้าดอกชั้นที่สาม ชั้นที่สามก็จะอยู่ที่ แปดดอกชั้นที่สี่ก็จะอยู่ที่สิบดอกบางคนเนี่ยชั้นที่สี่ถ้าเกิดว่าเราบีบออดอกมันขนาดไม่เท่ากันหรือว่าเราจัดระดับไม่ดีเนี่ย ชั้นที่สี่อาจจะได้ถึงสิบเอ็ดดอกก็ได้นะคะ อันนี้ไม่เป็นไรห่างกันแค่ดอกเดียวความกว้างของแต่ละดอกที่เราใช้งานมันดูไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าเราใช้ดอกที่มันมีขนาดซึ่ง ไม่เท่ากันเนี่ยเวลาเรามาเข้าเข้าดอกแบบนี้แล้วเวลาเราเอาไปเข้าพวงอะค่ะถ้าเกิดว่าดอกมันไม่เท่ากันมันก็จะเกิดความไม่สวยมันจะดูไม่สมดุลกันในแต่ละดอกนะคะโอเคอันเนี้ยพี่นกทำไว้เสร็จเรียบร้อยสี่ชั้นแล้วทิ้งไว้เพียงแป๊บเดียวเท่านั้นเองค่ะกาวลาเท็กซ์มันก็จะแห้งใช่ไหมคะพอกาวลาเท็กซ์แห้งปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาใส่ที่ขั้วชบา วิธีการใส่ในขั้วชบาถ้าเราใส่ไปอย่างเงี้ยมันก็จะออกมาไม่สวยงามเพราะฉะนั้นเราต้องตัด ตัดวัดระดับดูว่าเราควรจะตัดสักเท่าไหร่บางทีถ้าเราตัดสั้นเกินไปเนี่ยเออดอกมันก็จะแลดูจมลงไปในนี้มันก็จะไม่มันก็จะไม่สวยนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองตัดดูแค่ แค่พอใส่ได้ก่อนแล้วก็ค่อยขยับค่อยๆเล็ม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 ไปทีละนิดนะคะจนกว่ามันจะได้ความสูงที่เราพอใจอย่างของพี่นกอาจจะตัดที่ตรงนี้ก่อน อันนี้ถ้าเราติดกาวลาเท็กไว้แล้วนะคะไม่ต้องห่วงว่าด้านบนมันจะแน่นอยู่แล้วส่วนด้านล่างเนี่ยก้านไม่สวยไม่ไม่เป็นไรเลยค่ะหรือเพื่อนๆบางคนเนี่ยถ้าเกิดทำใช้งานเองนะคะไม่ได้ทำส่งลูกค้าเนี่ยแล้วก็มีดอกมะลิที่มัน ใช้งานไม่ได้หรือว่าก้านไม่สวย ก้านไม่สวยส่งลูกค้าไม่ได้เนี่ยเราอาจจะคัดออกมาเพื่อที่จะเอามาทำเป็นอ ดอกนี้ก็ได้เนาะทำเป็นดอกข่ามะลินี้ก็ได้อะอย่างพี่นกทำแค่นี้ใช่ไหมคะแล้วลองใส่ดูว่ามันสามารถจมลงไปถึงความต้องการที่เราใช้หรือยังนะคะถ้ามัน ถึงความสูงที่เราต้องการใช้แล้วก็ หยอดกาวได้เลยทีนี้กาวที่จะเอามาหยอดในขั้วชบาพี่นกใช้กาวอะไรอันนี้ถ้าเป็นลาเท็กซ์มันจะไม่อยู่นะคะดินกับตัวเนี้ย มันจะไม่ติดกัน ดินกับก้านมะลิมันจะไม่ติดกันเพราะฉะนั้นกาวที่พี่นกใช้พี่นกจะใช้เป็นปืนกาวนะคะเดี๋ยวพี่นกมาหยอดให้ดู อ่าค่ะอันนี้เดี๋ยวพี่นกจะยิงกาวให้ดูเนาะอันนี้เป็นกาวร้อนนะคะ อ่า เป็นกาวแท่ง ปืนยิงกาวก็จะร้อนแล้วก็จะบีบ บีบกาวลงไปในขั้วชบาของเรานะคะ แล้วก็อาจจะอัดตรงกลางหน่อยนึง อย่างนี้นะคะ ข้อควรระวังก็คือ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราเอาดอกเนี้ยใส่เข้าไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ มันอาจจะมีกาวเนี่ยออกมา ตรงรูตรงนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ระวังด้วยเพราะกาวมันร้อนนะคะ กดไว้สักพักนึงค่ะ ให้มันมีความสูงตามที่เราต้องการ <coughs> นะคะ สักพักเดียวแค่นั้น แล้วเดี๋ยวพอดอกมันติดสนิทแล้ว เราก็ไปวางพักไว้ได้นะคะ กดไว้สักพักหนึ่งสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วิ นะคะ นะคะ มันก็จะได้แล้ว แค่นี้เอง เราก็จะได้ดอกข่ามะลิที่สวยงาม เห็นไหมคะ ในแต่ละชั้น ต้องเรียง ให้เท่ากัน ถ้าเรียงเท่ากันก็จะสวย นะคะ แค่นี้เองเสร็จแล้วค่ะดอกข่ามะลิ พี่นกฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่นกด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ถ้าพี่นกมีเอ่อมีความรู้อะไรใหม่ๆ หรือมีอะไรที่มันเพิ่มเติมจากสิ่งที่ทำไว้ให้แล้วนะคะ ก็อาจจะมาลงคลิปใหม่ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะคะ วันนี้พี่นกไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ